สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะมารีวิวเข็มตัวนี้จะเป็นเข็มทิวลิปนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ Made in Japan เซตนี้ทั้งหมดเลยนะ จะมีทั้งหมด 6 ชิ้น ตอนที่มาค่ะ แต่ละชิ้นนะมันจะใส่ไปในถุงพลาสติกตัวนี้ แล้วก็มีปลอกให้ ทีนี้มาดูว่ามีเบอร์อะไรบ้าง ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 12 เบอร์ 12 ขนาดคือ 0.6 มิล ลักษณะของเข็มนะ ตรงด้านบนเนี่ยค่ะ ตรงปลายเนี่ยจะเป็นเข็มเป็นหัวทอง แล้วก็เวลามันเกี่ยวไหมนะ มันจะเกี่ยวได้ดีกว่าที่เป็นหัวเงินค่ะ อันที่สอง ตรงนี้เป็นเบอร์ 8 นะคะ เบอร์ 8 ขนาด 7 มิล ความหมาย 7 มิลตัวนี้นะคะ 7 มิลก็คือช่วงนี้ ช่วงที่มือจับตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่หมายถึงหัวตรงนี้นะ ช่วงจับตรงนี้ 7 มิล อันที่สองแล้วนะคะ ต่อไปอันที่สาม อันที่สาม อันนี้เบอร์ 7 ค่ะ ทิวลิปเบอร์ 7 0.95 มิล ก็จะใหญ่ขึ้นมา ต่อไปค่ะ เบอร์ 6 ขนาดหัว เบอร์ 6 นะคะ 1 มิล 1 มิลเอาไปถักเส้น 16 เส้นเดียวได้นะคะ สวย พี่เมย์ชอบใช้เบอร์นี้ เบอร์นี้ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ 3 นะคะ ทิวลิป ขนาดหัว 1.3 มิล 1.3 มิลนะ ถักไหมที่เป็นเส้นขนาดเบอร์ 18 ค่ะ สวย แล้วก็ตัวนี้ชอบใช้ อันนี้นะคะเป็นเบอร์ 2 ทิวลิปนะคะ ขนาดหัวคือ 1.5 1.5 นะคะ ถัก cotton ถัก summer อันนี้นะ 1.5 ถัก cotton ถัก summer เส้น 20 สวยนะคะ 18 อ้วนก็สวย ส่วนตัวนี้ 1.3 มิลหรือเบอร์ 3 พี่เมย์ชอบใช้ถักเส้น 18 แล้วก็ใช้ถักเส้น 16 กรณีที่งานไม่ต้องการความแน่นมากความเนียบมาก เส้น 16 ถ้างานที่เป็นงานเนียบๆเลยนะคะ ใช้เบอร์นี้ ใช้เบอร์ 6 ของทิวลิป ขนาดหัว 1 มิล เส้น 16 สวยนะคะ Summer Soft Summer Soft Touch นะคะ หรือจะใช้ด้ายเย็บผ้า 4 เส้น ก็ใช้เบอร์นี้ถัก สวยงาม ส่วนตัวนี้ 3 อันนี้นะคะ 3 อันนี้จะเป็นขนาด 0.95 0.6 แล้วก็ 0.7 ถักริมผ้าเช็ดหน้าสวย สำหรับคนที่บอกว่าตัวเองถักแล้วงานมันแน่น ถักยังไงก็ยังแน่น แนะนำเปลี่ยนขนาดไหม เปลี่ยนขนาดเข็มค่ะ อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณถักด้วยตัวเข็มที่เป็น1มิล แล้วคุณถักออกมาแล้วงานคุณแน่นมากเลย ยังไงก็แน่น คุณเปลี่ยนขนาดเป็นตัวนี้เป็น 1.3 จะช่วยได้ แต่สำหรับคนที่ถักออกมาแล้วหลวม อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณใช้ตัวนี้นะ ใช้เบอร์6นะคะ ขนาดหัว1มิล ใช้ถักแล้วงานคุณหลวม เปลี่ยนวิธีถักค่ะ เป็นดันหัวเข็ม วิธีแก้อันที่1 แก้แล้วก็ยังไม่หาย เปลี่ยนหัวเข็มค่ะ เปลี่ยนหัวเข็มลงมาเป็น 0.95 สำหรับเส้น 16 จะช่วยได้ แรงมือพอดีพอดี เส้น 16 ใช้ 1 มิลนะคะ เส้น 18 ใช้ 1.3 เส้นขนาด 20 ใช้ 1.5 มือใหม่ไม่จำเป็นต้องมีเข็มเยอะมากมายในการที่จะถักเสื้อโครเชต์นะคะ เซตนี้ทั้งหมดเลยนะคะ 6 ชิ้นตัวนี้ ราคา 100 บาท ถ้าสนใจเดี๋ยวจะให้ชื่อร้านนะคะ ร้านได้นรีการนะคะ เบอร์โทรศัพท์พร้อมเลย ร้านเขาจะอยู่บางเสาธงนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ทั้งเซ็ต100 บาทถูกคุ้มนะคะ แล้วก็หัวมันใช้ดีมาก จะให้ดูเทียบกับหัวสมัยก่อน สมัยก่อนหัวจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ หัวจะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาเราใช้ไปใช้มานะ ตรงนี้มันจะสึก แต่หัวอันใหม่ตัวนี้มันเป็นทิวลิปแท้ คุณดูหัวด้านบน ความแตกต่างของมัน ดูหัวด้านบนนะ นะคะ อันที่ซื้อมาใหม่ตัวนี้มันจะเป็นข้างบนจะเป็นสีทองเห็นไหมคะ แล้วก็ความคมของหัวมันจะดีกว่า เวลาเราถักแล้วเราเกี่ยวไหมนะ จะใช้ดีมาก เดี๋ยวจะสาธิตโดยการใช้ 1.3 ถักเส้น 18 ให้ดู เสื้อตัวนี้ที่เห็นนะคะ เป็นรหัส MF 138 นะ ปกติตั้งแต่ต้นคลิปมาจะใช้ทิวลิปที่เป็นด้ามมุกตัวนี้ค่ะ หัวเท่ากันนะคะ 1.2 มิล แต่ตรงนี้จะสาธิตวิธีการ ถักโดยที่ ใช้ทิวลิปที่เป็นของหัวทองค่ะ ตอนที่มันเกี่ยวนะ เนี่ย ตอนที่มันเกี่ยวไหม ตัวปากแหลมตัวเนี้ย มันจะเกี่ยวได้เยอะกว่า แต่ตรงช่วงหัวจะเท่ากันนะคะ ช่วงนี้ ช่วงตรงข้อต่อ เวลาเราเลือกเข็มนะ ถ้า 1.3 มิลนะคะ ก็คือตัวนี้ ตรงที่มือจับเนี่ยค่ะ เวลาเราถักเข้าไป มันจะไปดันให้ตัวโซ่มันเท่ากับด้ามที่เราใช้ ถ้าเทียบกัน2อันระหว่างด้ามมุกกับ ตัวที่เป็นหัวทอง ตัวที่เป็นหัวทองตรงเนี้ย ช่วงตัวมันจะเรียวกว่า เวลาถักมันจะเกี่ยวไหมได้ดีนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะ 6 ด้ามที่ให้ดูตรงต้นคลิปอะค่ะ100 บาทเอง แล้วก็ได้หลายขนาด ที่สาธิตอยู่ตรงนี้เป็นเบอร์3นะคะ ขนาด 1.3 มิล ถักไหมเส้นขนาด 18นะคะถักได้ดี แล้วเวลาเราถัก เราจะต้องไม่ดึงขึ้นมา แบบนี้นะ เราต้องไม่ดึงขึ้นมาแบบนี้ การถักดึงขึ้นมาแบบนี้มันจะทำให้งานไม่สม่ำเสมอ คุณใช้วิธีดันหัวเข็ม การดันหัวเข็มมันจะทำให้ตัวห่วงโซ่ตัวนี้มันขยายเท่ากับเข็มที่เราใช้ถัก ที่ถักมานะคะ ถ้าเป็นขนาดเส้นไหมนะ10เบอร์18นะคะเข็มที่ใช้ได้จะมีอยู่2เบอร์ 1.2 ก็ใช้ได้ 1.3 ก็ใช้ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ถักงานแน่น คุณใช้ 1.3 ถ้าคุณเป็นคนถักงานแล้วหลวม คุณใช้ 1.2 แต่ใช้ได้ทั้ง2เบอร์ ถ้าถักแล้วแรงมือไม่สม่ำเสมอ คุณลองเปลี่ยนวิธีการถักเป็นวิธีการดันหัวเข็ม ดันแบบนี้ อันนี้ถัก double crochet นะ ดัน รวบ รวบ ไม่ต้องดึงมันขึ้นค่ะ ดันมันแบบนี้ หัวเข็มมันจะเปิดเพื่อให้เราถักได้ ตรงนี้มารีวิวเข็มนะคะ ก็ถ้าสนใจเดี๋ยวจะเขียนรายชื่อของผู้ที่ขายลงไปตรงคำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ตรงคลิปตอนต้นก็จะมีเหมือนกันนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ